มันไปโผล่ห้องนู้น
ขอโทษขอโทษ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
เขามาอีกแล้ววันนะน้องนะเขาไลน์มาอีกแล้วค่ะนะน้องนะ
สวัสดีทุกคน มาอยู่ไหนอะวันนี้เราจะมาร้องเพลงกันแบบแป๊บๆครูเอ๊ะนานนานนานเปิดเวทีเหรอ ใช่แล้วค่ะ เปิดเวทีกันสักหน่อย แปะหัวใจเหรอ ไม่แน่ใจว่าจะลองถูกไหมนะลองดูก่อนนะ
มันไปโผล่ห้องนู้น
ขอโทษขอโทษ โอ้ยบ้า โอ้ยแล้วมันอันไหนล่ะคะเนี่ย อุปสรรคมันเยอะจริงๆ 108 หรือ 112วะพี่ จะถูกไหมเนี่ย แล้วขอบสักปลักได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย แบบ ขอสักอันได้ไหม คิดว่าไหนไม่ได้ใช้ อันนี้แล้วกัน โอเค Undo มีคนบอกมาชอบ undo นะคะ กด undo ตรงไหนมีทางอื่นไหมให้แก้ตัว คนทางนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป ไม่ร้องครับพี่เป้ไม่ร้อง อกหักทิพย์อีกแล้วนะฮะ อกหักทิพย์เพราะว่าเพลงมันดีเกินไป แต่ตอนนี้โมบายจะอกหักเพราะว่า ลำโพงเชื่อไม่ได้ เชื่อไม่ได้ เชื่อไม่ได้อีกแล้วใจว่าเธอดึงดูดขนาด บ้าบอข้างนอกคือเปิดเพลงแบบลุกขึ้นเต้นได้คือลุกขึ้นเต้นแล้วเนี่ยเดาไม่เก่งอ๋อเพลงนี้ก็แบบติด top 10 หลายๆคนอยู่นะคะ ก็ฉันนั้นเดาไม่เก่ง Wait a minute ดึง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 ก็เพราะว่ามันไม่ได้เปิดบลูทูธแล้วมันจะติดได้ยังไง เพราะว่ามันไม่ได้เปิด YouTube บลูทูธ แล้วมันจะเชื่อมบลูทูธได้ยังไง ไอ้บ้าไอ้บอไอ้ไอ้ไอ้เจอแล้วเจอแล้ว เย้ น่ารักมาก
ที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันพลั้งพูดไปเพราะใจร้อนที่บอกเลิกวันนั้นรู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ
เศร้าทิพย์
ที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ
ขอเพลงอันดูหน่อยค่ะ
แก้ตัวคนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มีที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า
ไม่ได้นี่อยู่กับพี่เป้นะคะนี่
intro ยาวจัง
intro ยาวจังเปล่าไอคนร้องอะมันไม่ร้อง
การรอคอยมันยากเกินทนไว้ได้โปรดช่วยบอกฉัน และตอบหน่อยได้ไหม เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง แต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ที หากสงสัย ว่าฉันจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่า อยากจะถามสักคำตอบมาได้ไหมจะฟัง แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไป จะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ให้ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาให้ตอบอย่างไรได้ละเธอ ก็ไม่มีทางให้เลือกเลย แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
เขามาอีกแล้ววันนะน้องนะเขาไลน์มาอีกแล้วค่ะนะน้องนะ
เจ๊
คนเขากำลัง
คนเขากำลังซึ้งๆอยู่
เจ๊
เจ๊มาให้เรานอนได้ยังไงเนี่ย
มันขัด feel คนดูเขาเจ๊รู้เปล่า
มาดงมาเด้งอะไร ปกติก็ทำได้ทำไมวันนี้มันทำไม่ได้วะ
เจ๊คนดูเขาเรียกร้อง
เจ๊ คนดูเนี่ย 1,323 นั่งตามไม่หลับแล้วเนี่ย
นั่งมองตาปิบๆเลยแบบเอ้าจะไปแล้วหรอ
ใช่ แล้วเพลงมันโคตรเข้าอ่ะแบบให้เราช่วยเลือกได้ไหม
ให้ฉันเหลืออะไรได้ไหม
สิ่งที่เธอถามมา
ให้ตอบอย่างไร
ไรได้ละเธอ ไม่มีทางให้เลือกเลย
นะน้องนะ
คนดูเขาเรียกร้องอะนะน้องนะ
ใช่ <laughs> บอกเจ๊ไปถ้าต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมมา
เออเจ๊มาร้องเพลงด้วยดีกว่าเจ๊
เอ้ย
เจ๊เขาก็ชอบร้องเพลงอยู่นะ
เจ๊เขาชอบร้องเพลง
จริง
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อยากจะเปิดเผยใจ ออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู หวังเพียงแค่เธอรู้ สักวันหนึ่ง
ฟิลเตอร์เขาปากลอยนะคะดูดิ
ได้ยินไหม
คือน้อง
หัวใจ
ไอ้บ้า
เจ๊หยุดก่อนคนกำลังอิน
เจ๊ คนกำลังอิ
เจ๊อย่าเพิ่งไลน์มา
น เจ๊ดูไลฟ์อยู่ใช่ไหมเป็นแฟนคลับก็ไม่บอกเมื่อกี้มันคลายแม็กเลย
กำลัง มันบทน้องน้ำมันจะมาแล้วว่าเจ๊
มันเป็นความผิดของพี่เลยเพราะฉะนั้น
มันไม่ต่อเนื่องเลยเนี่ย
ต้องอีกเพลง
ต้องอีกเพลงแล้วล่ะ
ใช่
สองใจพี่ชนคะคือน้ำมีเรื่องอยากจะบอกพี่ชน
ค่ะค่ะค่ะจบเพลงแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
บทว่าไงบทมันว่าไง
น้ำชอบพี่โชนมาก
ชอบชนมาตั้งนานแล้ว
ไม่ใช่น้ำชอบพี่โชนมากชอบมา3 ปีแล้ว
น้ำเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เพื่อพี่
พี่เป็นนางรำไปเป็นดรัมเมเยอร์เปลี่ยนเป็นสื่อเก่งๆอย่างเพื่อพี่
พี่ชน
แต่น้ำรู้แล้วว่าจริงๆแล้วพี่น้ำก็บอกมาตั้งนานแล้วคือคุณเธอบอกกับพี่โชนว่า กดอันดูตรงไหนมีทางอื่นไหมได้แก้ตัว
เจ๊ปกติก็ไม่เห็นจะมาดูไลฟ์เราเลย
เจ๊เป็นแฟนคลับ
เป็นแฟนคลับใช่ไหมอย่าหลอกใจตัวเองเลยว่าจริงๆก็
ใช่ใช่
ลองใจเราเอง
เป็นแฟนคลับ อย่าหลอกใจตัวเองว่าอยากจะให้ไลฟ์มันจบแล้วจริงๆก็อยากให้มันอยู่นานๆใช่ไหมเจ๊
ขออีกเพลงเดียวนะน้องนะ
เพลงเดียวเพลงเดียวน้องนะเดี๋ยวไปแล้วน้องนะน้องนะ
เมื่อมีใครอีกคนเข้ามา ให้เธออยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร ผิดที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสมใจเพราะรักเธอ
อีกสักเพลงไหม
ลำใหญ่ว่ะพี่หนูก็ออกไปรับจ็อบเลย ออกไปรับจ็อบร้องเพลงริมถนนเลย ไปก็ได้ทุกคน bye bye เดี๋ยวโดนรถขั้น ใช่ค่ะวงการนี้เขาร้องยังไม่เป็นไรเดี๋ยวเราร้องกันต่อกันแหละ ทุกคนไม่ต้องเสียใจเลยนะ เดี๋ยวเราจะต้องแบบไปร้องกันต่อแล้ว แล้วแบบทุกคนไม่ได้อยู่ตอนที่พวกเราร้องอ่ะทุกคนก็อย่าเสียใจเลยนะ <laughs> bye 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 ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบายครับありがとうございました bye bye จุ๊บจุ๊บกดอันจูตรงไหนมีทางอื่นไหมได้แค่ดู
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้และที่ว่ามันจะมีปฏิดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการ ไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาสั้นหรือมันไปจะเบลอไปจ้า เยอะมาระวัง